สวัสดีค่ะพบกับช่อง Apo Channel ขอให้เพื่อนๆกดติดตาม กดแชร์กด subscribe ให้อาโปด้วยนะครับ ของเล่นมาแล้ว
ของเล่นมาแล้ว
วันนี้เราจะมาทำของเล่นใหม่นะครับ
เย้ ของเล่นใหม่นะคะเด็กๆ
ใช่นะครับ มันเป็นของเล่นที่มันมีลูกบอล ไหลลงมานะครับ เรามาแกะกันเลยนะครับ นี่ไง
ของเล่นใหม่ซื้ออยู่ในเพจ Facebook สินค้าพรีเมียมบายพี่ออฟนะ เข้าไปดูได้นะ
ครับแล้วน้องๆแล้วก็ต้องกดตรงนี้ละ และกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ
ครับ
เปิดกันเลยนะครับ
ครับ มาเปิดกันเลยนะ ในเพจ Facebook มีสินค้าเยอะแยะเลยนะ แล้วก็มีของถูกเยอะมาก
ใช่เราสามารถกดซื้อได้ด้วยนะ และรอไปรษณีย์มาส่งที่บ้านเราเสร็จ
ครับ
เราก็มารีวิวกันนะครับ
ครับ
สามารถซื้อในสินค้าในที่วิดีโอได้เลยนะครับ
ครับ
แล้วก็มีใน Facebook นะครับ แล้วก็วิดีโอนี้มันสามารถซื้อได้นะครับ นี่ตัวต่อที่เขาให้มานะครับ นี่ไง มันก็จะเอาออก มันไม่ง่ายเกินกันเพราะว่ามันแข็งนะครับเลโก้แบบนี้นะครับ มันถอดออกไปได้ เพราะว่ามันแข็งมากเลย ถอดได้แล้ว สามารถถอดมันได้ด้วยนะ
สามารถถอดได้ด้วยนะ เด็กๆก็ถอดได้นะ
ใช่ครับ อันนี้ประกอบได้ด้วยนะ และอันนี้มันต้องเอาประกอบไป นี่ นั้นต้องประกอบไป นี่แม่มีรถด้วยมีรถด้วยนี่ มีรถด้วยส่งลูกบอล
ครับ
มาแล้วครับตอนนี้
โอเคค่ะ ก็คือนี่นะ จะเป็นตามแบบนี้เลย แบบที่1ถึงแบบที่24เนาะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย
เทเลยนะครับ ว้าวเยอะแยะเลย นี่มีธงด้วย ว้าว
เอ้า มาเทใกล้ๆกันสิ
มันต้องประกอบอ่ะแม่
เดี๋ยวมัน
ว้าว เยอะแยะเลย นี่ไงลูกบอลเนี่ยมันต้องตรงไหนมา เสียงอ่ะ
นี่นะคะล้ออีกมี2ล้อครับตรงนี้สีฟ้าและสีแดงตรงนี้นะ
นี่ว่า
สีฟ้าของตัวนี้
มาแล้ว
นี่หมายเลขหนึ่ง
เจอแล้ว เนี่ย สารเป็นตรงนี้ ไป
ตอนนี้เรายังอยู่ข้อหนึ่งอยู่เลยนะมีตั้ง24ข้อ อันนี้คือแบบที่หนึ่งได้แล้วนะคะ
นี่เป็นรถนะครับเป็นรถ มันสามารถต่อด้วยกันได้ด้วยแม่ดูตรงเนี้ย
แบบที่หนึ่ง ต่อไปแบบที่สอง ท่อฟ้าและท่อเหลืองอะโป
หรอ
ครับนี่ไงสีฟ้าและสีเหลือง หามาเร็ว
ให้มันตรงใช่ไหม
สีฟ้าตรงสีเหลืองไม่ตรง อันนี้คือแบบที่หนึ่งและแบบที่สองปนกันเนาะ
นี่
นี่คือแบบที่สองจะเพิ่มมาเหลืองกับฟ้า ทีนี้แบบที่สาม จะเป็นลักษณะตามนี้นะ
คุกไหมเนี่ย ไม่เสร็จแล้ว
เจอไหมครับ จะเสร็จไหมเนี่ยวันเนี้ย
ใช่ปะ
หมายเลขสามครบแล้วนะคะ
ครับ
หมายเลขสามจะเป็นลักษณะนี้นะ
นี่ครับ
อโป ต่อไปแบบที่เท่าไหร่ครับ
เห็นไหม แบบที่5ครับ
ต่อไปแบบที่หก อาหารจิ๊กซอว์แบบที่หกครับ โอเคแบบที่หกเสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือแบบที่หก ต่อไปแบบที่เจ็ดมีทั้งหมด24นะเพิ่งถึง7โอ้ย
ซอมบี้มาแล้ว
โอ้โหยิงซอมบี้อย่างเดียวเลยไม่ช่วยแม่เลย แบบที่เจ็ดวางตามแบบนี้
โอ้โห
แบบนี้
อ่า ซอมบี้มาแล้ว
<laughs>
ปังปัง เอามาเป็นประมาณ ตรงนี้ค่ะ
โอเคแม่คิดว่าน่าจะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วแหละ นี่ผู้ไม่ช่วยเลย เล่นอะไรเนี่ย
เนี่ยนะ
ตอนนี้แม่ถึงแบบที่9แล้วนะ นี่ประมาณนี้ น่าจะถึงแบบที่9แล้วนะตอนนี้
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวทำเสร็จ
สไลเดอร์ถึงแล้วนะ
เอาโอเค
นี่
เนี่ยไปแบบนี้เหรอ อันนี้เป็นปืนพกใช่ไหม แต่ก่อนมันยิงอยู่สองอัน แบบนี้ในเกมมันพับอะตุ้ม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 แบบเนี้ย โยนแบบเนี้ย
รั้วอยู่ไหนครับขอรั้วด้วย
นี่ครับว่า
อีกหนึ่งอันมีสองอันใช่ไหมรั้ว ขออีกหนึ่งอัน
นี่ไงคะอยู่ใต้นี้นะ คงถึง ดูเดี๋ยวไม่เยอะ
เริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างแล้วแต่ว่าก็เป็นยังไงก็ไม่รู้
แล้วผมจะวางตรงนี้นะ
เดี๋ยวมันยังไม่ใช่ตรงนั้นนะ
ตรงไหนล่ะครับ
ไม่ได้เลยเข้าไม่ได้อะมันถูกไซส์มือปะขอแบบนี้หนึ่ง
โอเค สองอันสามอัน
สีฟ้าด้วย
โอเคครับ อันนี้นะครับอันนี้ครับ
โนสีฟ้ามันเป็นท่อ
อันนี้ครับ ฮะอะไรนะ
เป็นท่อสีฟ้า
นี่ไงครับแบบตรงๆใช่ไหม หัวหน้าทุ่งตายแล้ว
ตอนนี้แม่ถึงแบบ ที่16แล้วนะ17แล้ว
มาถึงอันนี้ล่ะไม่งั้นเรารวยแน่เราเป็นแน่เลยเย้
ก็ยากอยู่นะ เข้าไม่ได้ถ้ามันพังก็คือแบบว่า
อันนี้ แบบที่หนึ่งอันนี้แบบสีเทา
พอ นี่อันนี้แบบที่17แล้วก็ลองเข้าโอ้ได้แล้ว เป็นตัวดีใช่ไหม
ดีใจดีใจ
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะทุกคนตอนนี้แม่ถึงแบบที่18แล้ว
ถ้าเกิดถึงแบบสุดท้ายแล้ว
18แล้ว นี่นะ
ก็จะเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ
ขอสไลเดอร์ครับ
ครับ นี่ครับพี่เอามาครับ
สีฟ้ายาว
นี่ครับ สองอันเหรอครับ
ขอแผ่นสีเหลืองครับ
ไอ้สีเหลืองแบบยาวเลยใช่ไหม
แบบแผ่นใหญ่
พื้นบ้านใช่ไหมครับที่แบบนี้ครับ
ของกลมๆอยู่ไหนเอ้ยขอสีแดงสีแดงสองอัน ตรงนู้นนะครับ แผ่นสีเหลือง อย่างนี้ค่ะ เมื่อกี้ลืมข้ามไปขั้นตอนหนึ่ง ได้แล้ว โอเค แล้วดูสภาพคนต่อของเล่นเหนื่อยนะครับ นี่นะ ใกล้เสร็จแล้ว เหลืออีกไม่กี่ตัว
1 2 3 4 1 2 3
ตอนนี้แม่ถึงที่21แล้ว
ใช่ไร
ขอสไลเดอร์หน่อย
ขอบ
ธงอยู่ไหนโพลิส ธงขอธงหน่อย
นี่ครับผม
น่าจะประมาณนี้นะคะ ใกล้เสร็จแล้วนะครับ เหมือนจะใกล้เสร็จ แต่ก็เหมือนจะไม่เสร็จ งงมากแม่
โอเคได้ค่ะ เย้ภารกิจสำเร็จในการต่อเลโก้อุโมงค์เดี๋ยวโบจะมาเล่นให้ดูครับน้องๆ
อ้าว ต่อเสร็จแล้วนะทุกคน ต่อไปให้โปเล่นให้ดูนะ เดี๋ยวแม่ก็จะพาดูก่อนว่า มันเป็นอย่างนี้
นี่ครับ
นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้นะ
ใช่แล้ว เดี๋ยว
ข้อต่อตรงนี้ก็จะต่อยากนิดนึง แต่ว่าแม่ก็เลยให้ตาต่อช่วย
นี่ไงครับถ้าเกิดตรงนี้มันมีที่โดนะที่เป็นเด็กๆนะครับ นี่ครับ
พาดูรอบๆก่อน
นี่เลย
นี่
นี่ครับหน้าตาของของเล่นครับ อ้าวออกมาแล้วลูกแดง มันทำให้ลูกแดงออกมา
แต่ว่ามันก็จะมีสติกเกอร์ให้ติดด้วยนะ
ใช่แล้วครับ นี่เดี๋ยวสำเร็จแล้ว นะครับ
ติดสติกเกอร์เสร็จแล้ว
นี่ไงครับหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวเอาไปจะสาธิตเล่นให้ดูนะครับ
เริ่มครับ โอ้ รถรับไม่ได้ โอ้
นี่รถจริงแล้ว ตอนนี้มันยังไปไหนจะมา เฮ้ยตกแล้ว
โอเคนะครับสำหรับ ชุดของเล่น ตัวต่อท่ออุโมงค์เนาะอโปบ๊ายบายเร็วสำหรับคลิปนี้อโปภารกิจสำเร็จนะคะ ต่อของเล่นได้เสร็จแล้ว แล้วก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อโปด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วก็เป็นกำลังใจให้อโปทำคลิปต่อไปด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากให้อโปทำอะไรก็เม้นข้างล่างได้เลยอโปพอแล้วเดี๋ยวมันพัง บอกบ๊ายบายเพื่อนๆเร็ว
บ๊ายบาย เสร็จแล้ว